ไปตลาดเจอผัก ห้า ชนิดนี้ขายถูกจนน่าตกใจ อย่าเผลอซื้อติดมือกลับบ้านเด็ดขาดแหล่งสะสมเชื้อโรคทั้งนั้น หากคุณเลือกกินผัก ห้า ชนิดนี้เพราะเห็นว่าราคาถูกหรือสะดวกต่อการทำอาหาร บอกเลยว่าไม่นานคุณและคนในครอบครัวอาจต้องเผชิญกับสารพิษโรคภัย ผักเป็นส่วนสำคัญของมื้ออาหารประจำวันก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกชนิดที่ดูสดใหม่หรือราคาถูกจะปลอดภัยเสมอไป หลายคนไปตลาดเจอของลดราคาแรงก็รีบคว้า หรือเห็นว่าเตรียมง่ายก็ซื้อติดมือกลับบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าผักบางอย่างนั้นแฝงสารพิษ และหากบริโภคเป็นประจำอาจเพิ่มความเสี่ยงถึงขั้นเป็นมะเร็งได้ หากคุณอยากดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัว อย่าหลงกลซื้อผัก ห้า ชนิดนี้อีกต่อไป
หนึ่ง ถั่วงอกไร้ราก ถั่วงอกที่ขาวจั๊วะอวบอ้วน แต่ไม่มีราก มักไม่ได้เติบโตตามธรรมชาติ แต่เป็นผลผลิตจากการใช้สารเคมีเร่งโต โดยเฉพาะสารกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆ บางรายถึงกับใช้ยูเรีย แอมโมเนียไนเตรต หรือแม้แต่สารฟอกขาวต้องห้ามในอาหาร ซึ่งล้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่ง สารเคมีเหล่านี้อาจก่อให้เกิดพิษเฉียบพลัน ทำลายตับและไตหากสะสมในร่างกายเป็นเวลานาน และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ อาจทำให้เซลล์ในร่างกายเปลี่ยนแปลง จนกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ อย่าหลงเชื่อแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสะอาดสวยของถั่วงอกไร้รากเด็ดขาด
Y ข้าวโพดปอกเปลือกหรือที่ถูกแกะเม็ดแล้ว ข้าวโพดที่ปอกเปลือกแล้ว หรือข้าวโพดต้มที่ถูกแกะเม็ดวางขายสำเร็จ อาจดูสะดวกสำหรับคนซื้อ แต่จริงๆ แล้วเป็นแหล่งสะสมเชื้อราและแบคทีเรียชั้นดี โดยเฉพาะหากเป็นของที่ค้างคืน และไม่ได้แช่เย็นอย่างเหมาะสม เชื้อราอย่าง Aspergillus flavus หรือ Fusarium สามารถสร้างสารพิษอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งตับที่ร้ายแรง นอกจากนี้ผู้ขายบางรายยังอาจแช่ข้าวโพดด้วยสารเคมี เพื่อให้สีเหลืองสดดูหวานฉ่ำเกินจริง ทั้งหมดนี้คืออันตรายที่ซ่อนอยู่ในความน่ากิน และเสี่ยงทำลายทั้งตับและไตโดยไม่รู้ตัว สาม มันฝรั่งที่เริ่มงอกหรือมีเปลือกสีเขียว หากเห็นมันฝรั่งมีตาหรือมีผิวสีเขียวๆ อย่าคิดว่าแค่ตัดส่วนนั้นออกก็ปลอดภัย เพราะมันฝรั่งลักษณะนี้มีสารพิษธรรมชาติชื่อโซลานีน และชาโคนีน ซึ่งอาจทำลายตับ ทำให้คลื่นไส้ ท้องเสีย เวียนศีรษะ ไปจนถึงอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ความดันต่ำ หรือถึงขั้นหมดสติได้ หากรับเข้าไปในปริมาณมาก ที่สำคัญ สารพิษนี้ไม่สลายแม้ผ่านการปรุงสุก และยังสามารถกระจายไปทั่วทั้งหัวมันฝรั่งอีกด้วย โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ หากรับประทานเข้าไป อาจกระทบต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ได้ ดังนั้น ถ้ามันฝรั่งมีจุดผิดปกติ ไม่ว่าจะราคาถูกแค่ไหน ก็ไม่ควรนำมาบริโภค Y ผักดองแบบเร่งหมัก และไม่ได้ปิดภาชนะให้มิดชิด แตงกวาดดอง มะเขือดอง หรือหอมดองที่วางขายตามตลาด แม้จะสะดวก แต่แฝงด้วยความเสี่ยงหลายประการ โดยเฉพาะประเภทที่เรียกว่า ดองสุกเร่ง หรือดองแบบเร่งเวลา ซึ่งยังหมักไม่ถึงขั้นเต็มที่ ส่งผลให้เกิดสารไนไตรท์ที่เมื่อเข้าสู่กระเพาะอาหาร สามารถทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะ กลายเป็นไนโตรซามีน ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวการก่อมะเร็งตับ และมะเร็งกระเพาะอาหาร ยิ่งกว่านั้น ผักดองที่ขายริมทางมักไม่ได้ปิดฝาให้มิดชิด หรือรักษาความสะอาดอย่างถูกสุขลักษณะ บางเจ้าใช้น้ำดองเก่า ผสมสีสังเคราะห์ เพื่อให้ดูน่ารับประทาน ส่งผลให้หลายคนที่กินเข้าไป เกิดอาการท้องเสีย ลำไส้แปรปรวน หรือแม้แต่ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร